ผมมีเรื่องเกี่ยวกับการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดนะฮะมหาชนนะครับวันนี้มีการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็วาระสำคัญนี่ก็
อันนี้แหละฮะ ครับ
ทางผู้ถือหุ้นเองก็อนุมัติผ่านหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อืม
วาระเรื่องของการ
ก้าวหน้า
อนุมัติเงินปันผล
ทั้งปีนี้และปีหน้าเป็นอย่างยิ่ง
ในอัตราหุ้นละ18 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ
เรียนเชิญคุณสุทธิชัยนะคะ
อนุมัติให้กรรมการ
จำนวน 4 ล้าน
ท่านใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนก็คือคุณเทพชัยหย่องนะฮะเพราะว่ามีความรู้ความสามารถประสบการณ์ด้านสื่อทีวีนะครับ
ค่ะ
สำหรับรายละเอียดครับก็เนื่องจากวาระ
แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะครับที่ประชุมมีมติ
เยอะแล้วก็มีความสำคัญ
อนุมัติการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุน
ก็จะเริ่ม
2555
ได้จัดทำรายงาน
353,740,000 หุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 1 บาทเสนอให้กับ
มันผู้ถือหุ้นประจำ
พิจารณาอนุมัติและรับรอง
ผู้ถือหุ้นเดิมนะฮะ แล้วก็ผู้ที่จองซื้อหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยจะได้รับการจัดสรรก็คือว่าถ้าซื้อหุ้นเพิ่มทุน 2 หุ้น
ตามรายละเอียดที่ปรากฏครับ ให้ 2 ล้านบาทนะครับ
จะได้รับ warrant ฟรี1 warrant
จาก 606
อืม
นะครับโดยที่ไม่คิดมูลค่านะครับ
เรื่องการรับรองการ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นการระดมทุนที่คาดว่าจะได้รับเม็ดเงินทั้งสิ้นประมาณ
ก็ ก็เพียงพอ
1,000 ล้านบาทเศษ เพื่อที่จะเตรียมใช้ในการประมูลดิจิตอลทีวีที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้นะครับ
อ่า อืม
เดี๋ยวเราไปฟังแผนของทาง กรรมการผู้อำนวยการ Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนนะครับคุณอดิศักดิ์ ลิมป่าลุ่งพัฒนกิจนะฮะ
ครับ
มีสภาพอย่างเดียวกัน
ที่ประชุมผู้ถือหุ้นของ NBC ที่มีวาระสำคัญในเรื่องของการเพิ่มทุน และการออกวาแลนและออกอีสปและรวมทั้งหุ้นกู้เนี่ย ก็ได้ รับ การอนุมัติจากผู้ถือหุ้นเสียงส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดนะครับ 99% ซึ่งก็ขอบคุณผู้ถือหุ้นของ NBC ทุกคนนะครับที่ มีความเชื่อมั่นในการเพิ่มทุนครั้งนี้ของ NBC ที่เตรียมเงินไว้สำหรับการลงทุนการประมูลช่องดิจิทัลทีวีซึ่งเป้าหมายของ NBC อันดับแรกเลย เราคิดว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเพียงพอสำหรับในการประมูลช่องข่าว ซึ่งตอนนี้กสทช.เพิ่มจำนวนจาก 5 ช่องไป 7 ช่อง ก็เลยยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นว่าโอกาสที่ NBC จะเข้าประมูลและได้รับการคัดเลือกมีค่อนข้างสูง ตอนนี้เงินที่เตรียมไว้สำหรับผู้ถือหุ้นที่อนุมัติให้เพิ่มทุนแล้วก็จะชำระในเดือนกรกฎาคมก็น่าจะเพียงพอครับ
ค่ะแล้วถ้าผู้ถือหุ้นที่เพิ่มทุนแล้วเนี่ยเม็ดเงินที่ลงมาตรงนี้เนี่ยก็จะสร้างให้ดูแล้วบริษัทพอประมูลธุรกิจได้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้เม็ดเงินโฆษณาเพิ่มขึ้นด้วย
คือผมคิดว่า Media Landscape ของวงการโทรทัศน์บ้านเราจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่ามีผู้เล่นรายใหม่เกิดขึ้น จากเงื่อนไขของกสทช.ที่จะให้มีประมูล 24 ช่อง ก็คาดว่าจะมีผู้เล่นรายใหม่ทั้งหมด 14 บริษัท ก็ NBC น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น แล้ว การที่มีทางเลือกหลากหลายมีการแข่งขันกันระหว่างช่องรายการมากขึ้นจากเดิมที่มีอยู่ 6 ช่อง ก็เชื่อว่าจะทำให้คุณภาพสูงขึ้น ราคาค่าโฆษณาของช่องเดิมก็อาจจะต้องลดต่ำลง เพราะว่ามีช่องใหม่มาแบ่งส่วนแบ่งของคนดูส่วนแบ่งของโฆษณามากขึ้น ยังเชื่อว่าตลาดจะขยายขึ้น งบโฆษณาโดยรวมขยายขึ้นซึ่งมีตัวเลขของต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝรั่งเศสซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่ธนาคารไทยพาณิชย์นำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบ <coughs> ก็เห็นว่าตลาดโตขึ้น ร่วม 40% ซึ่งการโตขึ้นของตลาดเนี่ย ผู้เล่นรายใหม่ได้ประโยชน์มากที่สุดเพราะว่า ผู้เล่นรายเก่าเนี่ย อายบอลของคนดูมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมันจะลดน้อยลงเพราะว่ามีแชร์จากผู้เล่นรายใหม่เข้าไป
ปีนี้จะเป็นปี
ครับ
นี่ครับ
คุณสุทธิชัยคุณนิติศักดิ์นะฮะแล้วก็ขอบคุณผู้ถือหุ้นทุกท่านด้วยนะฮะที่วันนี้มาประชุมนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
อุ่นหนาฝาคลั่งเลยนะครับ
ครับ